ติ้งนองติ้งนองสวัสดีค่ะ ไกด์แพทช่อง YouTube ผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทซึ่งนอกจากทุกท่านได้ช้อปปิ้งได้ชมผ้าไหมสวยๆแล้วทุกท่านก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมของคนจังหวัดสุรินทร์ว่ายังมีความเกี่ยวข้องใช้ผ้าไหมนะคะสำรับใหม่ที่ยังไม่สวมใส่นำมาใช้ในพิธีกรรมของการไหว้บรรพบุรุษที่เรียกกันภาษาเขมรว่าแซนโดนตา ซึ่งจะมีปีละครั้งคือใน 15 ค่ำเดือน 10 หรือว่างานบุญเดือน 10 ที่เหมือนกับชาวทางภาคใต้หรือว่าตาลก๋วยสลาก หรือว่าสลากพัดในภาคอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ความรู้ค่ะ เดี๋ยวเรามาช้อปปิ้งตลาดนัดผ้าไหมที่เป็นกระเป๋าผ้าไหมสุรินทร์ที่ไม่ใช่เศษผ้าไหมคุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งเนื่องจากว่าทุกท่านทักทายกันมา และแคปหน้าจอมาว่าอยากได้ ผ้าไหมที่เป็นกระเป๋าไหมสุรินทร์นะคะ จากตำบลสวายผืนนี้ไม่ใช่ใบนี้มีเจ้าของแล้วค่ะ ส่งไปถึงจังหวัดพิษณุโลกเลยค่ะ ไกด์แพทตามใจคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่ารับชมในตลาดนัดผ้าไหมแล้ว อยากได้ก็เลยตามหามาให้ และส่งตรงไปถึงบ้านนะคะ น่าจะได้รับวัน2วันนี้แหละ และตอนนี้ให้ช้อปปิ้งเลยค่ะ ว่าคุณผู้ชมอยากได้สีไหนนะคะ เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 10 ให้คุณผู้ชมเลือกเลยค่ะว่าเป็นผ้าไหมแท้ทอมือไม่ใช่เศษไหมค่ะ ซึ่งสวยมากๆเลย สีก็เป็นตามที่แพทถ่ายทำแบบนี้เป็นภาพนิ่งนะคะ เพราะว่า จะทำให้เสียพื้นที่ได้คือว่าใช้ภาพเคลื่อนไหวเยอะ ก็เลยขอเป็นภาพนิ่ง แล้วคุณผู้ชมสนใจแคปหน้าจอโทรมา บอกว่าเลือกสีไหนค่ะ จะส่งตรงถึงบ้านท่านนะคะ ถ้าไม่ใช่ผ้าไหมสุรินทร์ไกด์แพทไม่นำมาโพสต์เป็นผ้าไหมทั้งผืน จากตำบลสวายกลุ่มสตรีทอผ้าไหมสุรินทร์ที่เลือกผ้าไหมทั้งหมดนี้ แพทจะพูดในโทนสีนะคะ จากด้านบนว่าเป็นสีนั้นสีนี้นะคะ ซึ่งมีทรงกลมแล้วก็ทรงแบนทรงกลมก็คือทรงกลม ทรงแบนคือสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเลือกเอาว่าชอบแบบไหนนะคะ ก็ถือว่าใส่ของเล็กๆน้อยๆนะคะ เหมือนกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือไปงานแล้วก็สวมใส่ผ้าไหมตามโทนสีค่ะ เลือกชมเลือกช็อปตามที่ชอบ 1 ถึงเบอร์ 10 เลยค่ะ แล้วก็โทรมาหาไกด์แพทนะคะ ราคาอยู่ที่ติ๊งนองติ๊งนองทายซิว่าราคาเท่าไหร่ พิเศษให้คุณผู้ชมเลยนะคะ ส่งถึงบ้านท่านด้วย ราคาทั้งหมดทุกผืนเท่ากันหมดเลยค่ะ 1 ไม่ใช่ 1 สิ 750 บาทค่ะ พร้อมกับส่งถึงบ้านท่านในทั่วไทยนะคะ ยกเว้นพื้นที่ห่างไกลก็คือค่าขนส่ง 70 บาท เพราะว่าจะใส่กล่องไปนะคะ รวมใบละ 820 บาทค่ะ สนใจแคปหน้าจอบอกมือว่าอยากได้เบอร์ไหนติดต่อ 081-257-1709 ติดต่อไกด์แพทมาได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าชมเพลินๆ ช่วยกดถูกใจเป็นกำลังใจในการถ่ายทำไกด์แพทก็มีกำลังใจแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องกดกระดิ่งจะได้รับชมทุกคลิปด้วยนะจ๊ะ